ครับมื้ออันนี้ โอ้ ตลาดน้ำสี่ภาคครับผม ผมก็ คนไทยเข้าฟรี ซั่นผมสิพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งเนาะ ว่ามันสิเป็นจั่งใด ว่า อยู่ในนี่เพิ่นเฮ็ดเป็นหยังแน่ เป็นพิพิธภัณฑ์หรืออีหยังแน่ ครับพี่น้อง ครับ ครับ โอ้ นี่ อันนี้ก็คือธงชาติครับ ธงชาติทุกประเทศนะครับ ที่อยู่ในนี้ครับผม นี่ก็คือ โอ้ อันนี้คือราชการไทยเฮาครับ ราชการ สมเด็จพระเจ้า สมเด็จพระเจ้าตากสินครับ สมเด็จพระเจ้าตากสิน นี่เพิ่นก็เอามาไว้นี่ครับ ให้พี่น้องเบิ่ง ให้ต่างชาติอีหยังเบิ่ง พิพิธภัณฑ์นะครับ นี่ก็คือ สมเด็จพระนเรศวรมหาราชครับ พระนเรศวรมหาราช นี่ก็สุริโยไทยครับ สุริโยไทย อันนี้ก็พระบรมไตรโลกนาถครับ พระบรมไตรโลกนาถ พระเจ้าอู่ทอง นี่เป็นบรรพบุรุษของไทยครับ ที่สร้างชาติสร้างเมืองมา พี่น้องครับ เพิ่นก็เอามาไว้ให้ประชาชนเบิ่ง พี่น้องเบิ่ง ลุงแครอทกะถ่ายพี่น้องเบิ่งนี่แหละครับ นี่ ครับผม ถ่ายพี่น้องเบิ่งครับ นี่ก็คือ รัชกาลที่ 9 เฮาเนาะครับเนาะ เพิ่นเอามาไว้เป็นที่ระลึก หรือเป็นที่ให้ประชาชนได้ฮู้จัก คนต่างชาติฮู้จักครับผม ครับ อันนี้ก็ อันนี้ก็คือ นกอีหยังน้อเนี่ยเนาะ ครับ พี่น้อง เพิ่นเอามาไว้ให้พี่น้องเบิ่งครับ เพิ่นเบิ่ง นี่ก็เป็นเหรียญในสมัยเก่ามั้ง เป็นของเจ้าบุญคุณนายเพิ่นที่ใช้ทำในสมัยก่อนเนาะ นี่ เพิ่นไปได้มา อันนี้ผมก็บ่แน่ใจดอกครับคืออีหยังบนนี่ ครับผม ข้างบนก็เป็นท้องฟ้าพี่น้อง ให้นี่ หนูครับหนูครับอันนี้เขาเรียกอะไร นกอะไรครับเนี่ย นกอะไรครับเนี่ย เขาเรียกนกอะไร
ใส่ได้
ไม่นกอะไรครับ
อันนี้สิงค่ะ
อ๋อสิงห์ เขา อันนี้ก็ เป็นพิธีบันทึกตลาด ความ ร่วมมือ เพื่อดำเนินการพัฒนา การเกษตรระหว่าง มหาวิทยาลัยเกษตร ครับ ผลทรงงานครับรัชกาลที่9เฮาเนาะพี่น้องเนาะ ครับผม นี่ก็ พาพี่น้องเขาไปเบิ้ง ในตลาดสี่ภาคครับตลาดน้ำสี่ภาคนะพี่น้อง นี่ก็ คนสวยครับคนสวย มาอยู่ต้อนรับ แขกเรือ หรือ ต้อนรับตลาดน้ำสี่ภาค ครับ อันนี้มีอย่างเบิ่งแน่นอนเนี่ยครับเนี่ย
มีหลายอย่างเลยค่ะ
มีหลายอย่างแม่นบ่
แม่ภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสานมีภาค
มันภาคเหนือ
ภาคใต้อีสานกลาง
ภาคใต้อีสานกลาง
ค่ะ
ผมตอบผิดผมบอกกับพี่น้องผม <laughs> ว่า ภาคหนึ่งภาคใดน้อแน่นอนนะครับ
อันนี้อยู่โซนภาคเหนือค่ะ
อ๋อ อันนี้ก็คือ ย่างเข้าไปเรื่อยๆก็ออกมาทางเก่านี่แหละแม่นบ่
แม่นค่ะ แม่นค่ะ
อ๋อครับอีพามาเบิ่ง คนงามครับ ครับขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆ อันนี้คืออีหยังครับเนี่ยอันนี้คืออีหยัง
อันนี้น่าจะเป็นปูยาเพิ่นของเจ้าของ
อันใดก็ครับ
น่าจะเป็นปูเป็นยาของเจ้าของจ้ะ
อ๋อปู่ย่าบรรพบุรุษเพิ่นเฮ็ดไว้อีหยังจังซี่ติเพิ่นนั่นมาพ่อแม่เพิ่นนั่นแม่นบ่
น่าจะแม่น
อันนี้รุ่นลูกเพิ่นเฮ็ดแล้วติจังใด
แม่นค่ะ
อ๋อรุ่นลูกเพิ่นเฮ็ด ครับนี่ก็คือเป็นของ บรรพบุรุษเพิ่นที่เพิ่น ได้ล่วงลับไปแล้วแล้วก็ได้มาเอามาไว้ให้พี่น้องเบิ่งครับพี่น้อง ครับ นี่ก็คือ ศูนย์ วิทยาลัยสาขาตลาดน้ำ ศูนย์เรียน วิทยาลัยวัง สาขาตลาดน้ำ ร่วมมือกับ กองการนักศึกษาภาค วิทยาลัย ในวังกับบริษัทตลาดน้ำสีภาคครับเป็นการ อันนี้คืออีหยังเนาะเนี่ยเนาะ โอ้คล้ายๆกับ เพิ่นวาดรูปเป็นศิลป์อหย่างนะครับพี่น้อง ครับพาไปเบิ่งโอ้ เป็น อันนี้คือก็ อันนี้คือไม้แกะสลักมั้งเนี่ยครับพี่น้อง อาจจะเป็นไม้แกะสลักก็ได้ครับ ครับ นี่ก็คือ รูป ตามที่จริงก็ สวยงามครับ นี่เพิ่นก็คืออีวาดอยู่นี่แหละครับพี่น้องเพิ่นอีวาดอยู่นี่ เพิ่นดี จินตนาการอยู่นี่เพิ่น เห็นเพิ่นมีสีมีหยังพร้อมไหมครับพี่น้อง นี่ครับเพิ่นเฮ็ดอยู่นี่ ครับ รูปงามงามพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งครับพี่น้อง ครับ นี่คือตลาดน้ำชีภาคได้พี่น้องพี่น้องจะมาเบิ่งกับมา ขับมานี่ถนน มาเส้นทางพัทยาสัตหีบนี่ก็พอมานี่ก็มี นั่นใหญ่ๆมีเรือใหญ่ๆ ที่เพิ่นนั่นไว้ตลาดน้ำชีภาคพี่น้อง ครับผมขอฝากไว้ในเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามในพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ขอกราบขอบพระคุณหลายๆกับขอให้ร่ำให้รวยมีเงินมีทองครับคิดฮอดคิดถึงกันทุกคนครับ FC แครอทแครอทกับคิดฮอดคิดถึงแต่ว่าก็ยังบ่วันบ่มีก็ติดตามก็ซอยผักซอยดันน้ำแน่ครับ เข้ามาเบิงพี่น้องซอยผักซอยดันในเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆ ครับ ครับ สวัสดีครับ